ท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง T969 กันนะครับ และนี่คือช่อง TC นะครับ อะไรนะ อะไรนะเขาชื่ออะไรนะอันนี้ GCI นะครับ EE ครับ ส่วนนี้เขาชื่ออะไรครับ คุณลุกขึ้นมาก่อนครับ คุณลุกขึ้นมาก่อนครับ เฮ้ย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 
ใครยิงวะ
โดนลั่น
อย่ายิงสิ อย่ายิง
จะตายแล้ว
เราจะมาถ่ายคลิปดีๆ เราจะถ่ายคลิปกันดีๆ ไม่ทราบว่าคุณด้านบนครับ คุณชื่ออะไรครับ
พี่เอส
อ๋อ ส่วนเนี่ยอันนี้ครับ คุณ GCI ครับ
ฮะ
คุณ GCI ครับ คุณชื่ออะไรครับ
ไอ
NE ใช่ไหมครับ ชื่อย่อคุณชื่อว่าอะไรครับ ชื่อย่อประจำตัวคุณครับผมชื่อว่าชื่อย่อประจำตัวผมชื่อว่า
มึงจะยิงกูทำไมวะ
TC นะครับ
ยิงกู
หรือเรียกว่าผม T ก็ได้นะครับ ซึ่งครั้งนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอด
ชื่อย่ออีครับ
โอเคครับ
จะตาย
พวกเราจะมาชีวิตรอด Minecraft กันนะครับ มอดปืนครับ มาเริ่มกันเลย โอเค หลังจากเราลงต้นไม้เสร็จนะครับ เราจะไปไหนดี พ่อ
ไปไหนได้ถ้ามีคนมากวน อย่าใครมากวนพอ
ผมมีปืนครับพ่อ
เป็นไรอ่ะ
ปืนพกครับพ่อ M17 ครับพ่อ ผมกำลังสู้กับเกตัน
You have been given M17
E ครับ คุณ E ครับ
What in war of ดอกจัน
คุณทำอะไรอยู่ครับ
1
อ๋อ ขอยืมตัวครับคุณหน่อยนะ ถ้าคุณไม่ว่าอะไรครับ คุณ E คุณคิดว่าพ่อแตกหรือว่าไม่แตกครับ
คำตอบแล้วครับ
ฮะ เอ้ครับ ผมรู้ว่า คำถามแรกของคนดูเรานะครับ
PAS ดวนออฟโรทริป
พ่อตายครับ คำถามแรกของคนดูเราก็คือ คุณช่องเก่าคุณไม่ทำแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
ช่องเก่าคุณโดนอะไรครับ โดนแบนครับ ทำไมคุณยิงผมครับ
มือมันลั่นนะครับ
ไม่ลั่นเลยไม่ลั่นเลย
โอ้
โกหกอย่างเดียวเลยวัดอ่ะ
ผมแก้แค้นครับ
TCE was stable TC.
เพื่อนผมก็แก้แค้นเหมือนกันครับ
โอเคครับ ผมฟาร์มของเสร็จแล้ว คุณ GCI ครับ คุณขอบคุณครับ ทอดครับ คุณจะทำอะไรครับ ถือปืน
ใครยิงกูวะ
สเกตันครับ ไม่เกี่ยว ขอบคุณครับ คุณ GCI ครับ คุณ หุบปากดิ
You have been given M17 Mod in Warsaw พาดดอกจัน 1
ขอโทษนะครับ ผม มารยาทเสียหน่อยหนึ่ง นี่แร่อะไรอะ
เป็นไงขึ้น
ซึ่ง
เดี๋ยว คนนี้
TC ชื่อกู
ที
ทุกคนมีอาหารกันไหมผมจะตายแล้ว
ไม่มี
อืม
อามาตกะ โอเคผมฟื้นหลอดอาหารเรียบร้อยครับ ผมรู้นะว่าคุณอยากจะใส่มอส hardcore แต่มันยากเกินไปครับ ใครยิงกูวะ คุณพ่ออย่ายิงผมสิคุณพ่อ คุณพ่อต้องเจอปืนผม อะไรพ่อ เอ๊ะ
ทีซี
ซื้อปืนพ่อซื้อ M6 เหรอ
ทีทำอะไรทีซี
You have been given M17
พ่อยิงผมแตก
Mod in Warsaw พาดดอกจัน
พ่อตายแน่พ่อ
1 A S L T C
ใครยิงกูวะ กูยิงเดี๋ยวพ่อ
P A S L T C
กระสุนละ ผมยิงละ เปิดกระสุนอีก
You have been given M17 Mod in Warsaw พาด
ยิงละเปิด
คุณ
ดอกจัน 1
TC ไม่ใช่คุณ GCI ครับ คุณป่วยใช่ไหมครับ
ใช่
วันนี้ คุณจะมาแนะนำช่องอะไรครับ ช่องอะไรครับ ช่องคุณครับ
อ๋อ
ช่องใหม่คุณครับ
GEI and EE เหรอครับ
ครับ เดี๋ยวผมไว้ติดไว้ตรงหน้าลิงก์ใต้คลิปผมนะครับ
แล้วว้าว
คุณเจอลาวาเหรอครับ ผมเจอแร่ม่วงๆครับ คุณพ่อนั้น อยู่ไหนครับพ่อ
มาขุดเหมืองอยู่
อยู่หิมะ
ผมอยู่เหมืองคนเดียวครับ
ก็วาร์ปแล้ว
คนเดียวเหรอ
ผมไม่วาร์ปแล้วครับ แต่ ผมว่าผมจะขุดเหมืองทั่วไปนะครับคุณพ่อ แล้ว ผมไม่รู้นะครับว่าผมจะตกเหวไหม โอเคครับ ผมไม่ตายครับ ผมไม่ได้ตายครับเมื่อกี้ ผมคุณเจอแร่ครับ เจอแร่ ผมไม่ได้ตายครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินออกเที่ยวอยู่ ผมจะเงียบไปสักพักหนึ่งครับ คุณ TC ครับไม่ใช่ คุณ TCI ครับ
ฮะ
คุณ คุณเจอหมู่บ้านใช่ไหมครับ
ได้
ผมเรียกคุณ E ได้ไหมครับ
ได้
ผมเจอหมู่บ้านเหมือนกันครับคุณ E ครับ
หมู่บ้านน้ำแข็งอะ
ใช่ครับหมู่บ้านสโนว์ แต่ผมไม่รู้ครับว่าหมู่บ้านเดียวกับคุณไหมครับคุณ E ครับ
ไม่รู้สิ แต่แกก็รูดของดีกันแล้ว
ผมเจอแครอทครับของดีครับมีคุณภาพครับ
บ้าน
เราอยู่คนละหมู่บ้านกันนะครับตอนนี้ผมแหลกจัดจัดเลยครับ
ครับ โอเคกูเห็นมึงละ
โอ้ กำลังกินข้าวอยู่ครับ เราจะอาศัยอยู่ที่นี่ไหมครับ คุณอีครับ
โอ้ จะอยู่นี่
โอเคครับคำถามที่สองมาแล้วครับ คุณมาจากคุณพ่อตรงๆครับ คุณพ่อทำช่องไหมครับ
ไม่
ทำไมถึงคุณพ่อไม่ทำช่องครับ
ไม่อยากทำ
อ๋อ แล้ว คุณพ่อ นั้นอายุเท่าไหร่ครับ
13
มีคนถามครับ
13
13ใช่ไหมครับ คุณพ่ออายุ13นะครับ ตอนนี้ก็ เก็บของไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ารูทของเสร็จก็ผมนั้นใจนี้นะครับ หาก คุณอีครับกับคุณอีคุณกำลังฟาร์มโกเลมอย่างมันใช่ไหมครับ ผมมีของมาให้ครับหลังจากผมฟาร์มหมู่บ้านครับ
ครับ
นี่ครับ ผมขอเหล็ก5ก้อนได้ไหมครับ
โอ้โห
นี่ของแรครับ ได้ไหมครับ ไม่เอาครับ คุณไม่มีให้ผมเลยอ๋อ
โยนขยะให้
คุณใจดีมากเลย กินคุณไม่โหลดอ่ะ
ไม่โหลดครับ
คุณพ่อครับ
นะ
ไม่ทราบว่าคุณพ่อฟาร์มของที่เสร็จยังครับ
หมดแล้ว
เสร็จแล้วแล้วคุณอีครับ คุณอีครับ คุณอี นี่ คุณอี คุณไม่ปิดคลิปเหรอ
ฮะ
เข้ามาปิดคลิปเร็ว
ไหนวะ
มาหมู่บ้านมา
ไม่เห็นละ
ก็จะปิดคลิปแล้ว เดี๋ยวกูวาร์ปลงมาก็ได้ อย่าคุณพ่ออย่าเราจะปิดคลิปกัน
ไม่วาบไม่วาบ
พอแล้ว
มาหมู่บ้านมาหมู่บ้าน
มาตรงกู
ไม่ได้เดี๋ยวเดินไปหา
เร็ว
ใกล้จะปิดคลิปแล้วโอ้ กัน โอเคแค่นี้เราจะปิดคลิปกันนะครับคำถามสุดท้ายของผมเองครับ ว่าผมนั้นลงคลิปช้าหรือลงคลิปเร็วนะครับ ก็คือผมจะลงตามเวลาที่ผมอยากจะลงนะครับ แต่ถ้าอยากจะดูคลิปแบบนี้อีก มาคุยได้นะครับ แต่ถ้าอยากถามคำถามก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ และเราจะมาปิดคลิปเพียงเท่านี้กันนะครับ บาย